ผ่านมา ห้า วันเต็มกับการไลฟ์ขายของสุดมาราธอนของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ต้องบอกเลยว่า แรงไม่ตก แผ่วไม่เป็น เพราะยังคงจัดเต็มทุกวันต่อเนื่อง สร้างสีสันและยอดขายแบบถล่มทลาย จนบ้านหรูราคา หนึ่งร้อย ล้านบาทของเจนนี่ แทบกลายเป็นศูนย์กลางของวงการไลฟ์สดขายของ ที่แน่นขนัดด้วยดารา และคนดังระดับแนวหน้าของวงการบันเทิงไทย ล่าสุดเจนนี่ได้เปิดเผยยอดขายของวันที่ ห้า ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้ สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยระบุว่ายอดรวมวันเดียวพุ่งแตะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท พร้อมประกาศต่อทันทีว่าในวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม จะมีซุปตาตัวแม่ของวงการ อย่างอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไลฟ์สดด้วยกันเจนนี่โพสต์ข้อความบนเพจและไลฟ์ของตัวเองว่า วันที่ ห้า ปาไป หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้าน ไปต่อวันนี้เริ่ม สิบสี่ นาฬิกา อย่าลืมมาสร้างประวัติศาสตร์กับพี่อ้ำพัชราภาไปด้วยกันนะคะ นอกจากนี้เธอยังเผยรายชื่อคิวดาราที่จะมาร่วมไลฟ์ในวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งเรียกได้ว่ายาวเป็นหางว่าว ไม่ต่างจากคอนเสิร์ตดาราแห่งปี ไล่ตั้งแต่พี่อ้ำพัชราภา พี่เชียร์ที่คำพร และพี่การ์ตูน พี่ป๋อณัฐวุฒิ และพี่เอ๋พรทิพย์ และอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลเจนนี่ที่รวบรวมดาราระดับแม่เหล็กมาไว้ในไลฟ์เดียว จนแฟนคลับต่างรอชมกันแบบเรียลไทม์ แต่ที่ทำเอาโซเชียลสะเทือนหนักเมื่อคืนที่ผ่านมา คือโมเมนต์อดีตกับอดีตมาพบกัน เมื่อครูเบียร์อดีตแฟนของเนเงิน อดีตแฟนหนุ่มของเจนนี่ ได้โผล่มาร่วมไลฟ์ขายของกับเจนนี่ด้วยแบบไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า กลายเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ที่แฟนคลับถึงกับร้องว้าวกันทั้งไลฟ์ เพราะไม่คิดว่าทั้งคู่จะมาอยู่ในเฟรมเดียวกันได้
ดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ น้องเบียร์ได้เข้ามาแล้ว
เบียร์ สบายดีนะ
สบายดีค่ะพี่เจน
ขายอะไรหรอ
เออวันนี้จะมาขายอ่ะ ขาย cushion ค่ะพี่เจน
มากับใคร
ขาย cushion
มากับใครอ่ะ
เออวันนี้มากับสามีหล่อไหมคะพี่เจนดูหน้าเขาหน่อยสิ
ดูดูหน้าซีสามีน้องเบียร์
<laughs>
เอ้ยดีคนนี้ดีคนนี้ดี
ใช่ไหมหนูก็ว่าดี
เนาะ เบียร์ว่าดีพี่ก็ว่าดีจ้ะ กูว่าทำตัวไม่ถูก เอาดี
เออไม่มีใครทำตัวถูกแล้ว
โควต้า
ครับ
เออเรียกฉัน
ครับ
เฮ้ย จะพูดยังไงดีนะ
อ่าเขินเนาะ
เรียกยิวไหม
มันเป็นภาพที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอะ เนาะ
จริงๆเป็นวันที่ตื่นเต้นมาก
เออเราเราคุณอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวเรียกให้นะคะเดี๋ยวสักครู่เบียร์จะได้เห็นความหล่อของสามีพี่
เอออยากเจออะ
ๆโอเค ขอดูหน่อยค่ะพี่เจน
ได้ถ้าภาพนี้นั่งกันอยู่ในเฟรมสี่คนแล้วก็กูไม่อยากจะคิดล่ะ ดีนะ
ค่ะพี่เจนหนูก็ว่าอย่างนั้น
ขยับมานั่งใกล้ๆสิ
อ่าหนูนั่งข้างหน้ากันละกัน
อ่าทางน้องไหนเด่นนะ
โอเค
ขอดูหน้าใกล้ๆสิ
จ้ะ น้องน้องน้องเบียร์ชมตลอดเลยนะเจน
อีกทีสิ
คิมิโนโตะหรือเปล่า
คิมิโนโตะอาโปเดปาอีจะปาเดปาปอ
คิมิโนโตะหรือเปล่า
อีซี่อ่ะ ช่วยกันทำมาหากินค่ะ อ่ะช่วยกันทำมาหากินอ่ะขายให้กันค่ะขายค่ะอ่ะเร็วๆขายกันค่ะ
คือไม่ไม่
ขายกันค่ะ
เออชื่อคือช็อตพอเข้ามาปุ๊บตั้งใจว่าวันนี้
เอาขายกันค่ะขายกันค่ะเอากอดกันให้ดูหน่อยสักทีหนึ่ง
เออน่ารักอ่ะ
อ๋อ
ภาพแห่งประวัติศาสตร์
โอ้ อ่ะคนดูจะสามแสนแล้วค่ะ
มา
ซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์กันล้นหลาม โดยหลายคนจับตาว่าบรรยากาศระหว่างเจนนี่และครูเบียร์จะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าเมื่อทั้งคู่มาอยู่ในไลฟ์ด้วยกัน ชาวเน็ตก็อดไม่ได้ที่จะโยงไปถึงเนเงิน อดีตแฟนหนุ่มของทั้งสอง ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากไปไลฟ์กับเจนนี่ เพราะมองว่าเป็นงาน ถ้าเจนนี่ยินดีรับ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการตอบกลับใดๆจากทางฝั่งเจนนี่ล่าสุดเนเงินได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองร้องไห้ พร้อมข้อความเศร้าว่า สมองตัน คิดอะไรไม่ออก ไม่อยากเป็นแบบนี้แล้ว สร้างความห่วงใยให้แฟนคลับจำนวนมาก ด้านเพจท่านเป่าก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นกัน โดยระบุข้อความว่า พ่อหนุ่มรูปงาม เนเงิน หลั่งน้ำตาระบายความในใจ ไม่อยากเป็นแบบนี้แล้ว ปลอ รอเทศกาลเนเงินนะ เป็นกำลังใจให้พร้อมทั้งทิ้งท้ายอย่างน่าสนใจว่า ที่มาของวลีฮิตเลิกกับพี่ได้ดีทุกคนนั้น ดูเหมือนจะสะท้อนเส้นทางชีวิตของหนุ่มๆ ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้อย่างพอดิบพอดี เรียกได้ว่าจากเทศกาลขายของกลายเป็นเทศกาลแห่งดราม่าที่คนทั้งประเทศจับตา ทั้งเรื่องยอดขายสุดโหด การรวมดาราแนวหน้า และการโคจรมาเจอกันของอดีตทั้งสอง ที่ทำให้ชื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กลับมาทะยานขึ้นเทรนด์อีกครั้งแบบไม่แผ่วเลยจริงๆ